เปิดการ์ดลุ้นลายเซ็นทั้งนักบาสและนักบอลได้ที่ Panini Thailand Store ขายแยกก็มีนะเฮ้ย ลิงก์ด้านล่างครับ ไม่ได้มีแค่จอย Joystickthai ศูนย์รวมอุปกรณ์ gaming gear ส่งรวดเร็วทันใจแน่นอนครับ ถ้าจะเลือกซื้อโค้ดเกมแท้ราคาถูกต้อง Store Top Up แอดไลน์มาที่ แอท Store Top Up หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สอยกันต่อครับ ซึ่งกฎกติกาก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วครับ บอกอีกครั้งแบบง่ายๆเนี่ย เอาใครดีวะ แฟนบัตเทนแล้วกัน หมื่นสี่พัน ใช่ไหม มันเหลืออยู่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ตัวครับ มันอาจจะออกที่ แปดพัน เลข แปดพัน ใครได้เลขนั้นก็อาจจะได้ไปอะไรประมาณนี้ครับ เข้าใจง่ายๆ วันนี้เราก็มีด้วยกัน หกร้อยยี่สิบ ตัวครับ ก็หวังว่าจะได้ ห้าร้อย เอ็ม สักตัวหนึ่งนะ โดยประมาณครับ โอเว่นซะหน่อยเว้ย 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 เว่น นี่ไงล่ะครับ โยนหนึ่ง ยินดีด้วยคุณได้รับนักเตะ ไมเคิลโอเว่นครับ โยนหนึ่งไป ถ้าตัวไหนเหลือพันครับ สูตรผม จัดไปโอเว่น ลาลาตอนนี้หน้าโยนแล้วหน้าโยนมากแล้วลาลาครับ โยนลาลาไปครับ ผมว่ามันออกประมาณ สองพัน นี่แหละลาลาเนี่ยนะ โยนไปครับ โยนหนึ่งครับ สูตรผมครับโยนหนึ่งเข้าไป ลาลาดลาลาดต้องเป็นของกู เฮ้ย ผมนึกว่า โยนไป โยนไป อย่าไปท้อ ลาลาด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 อย่าบอกว่าออกพันกว่านะมึง ลาลาดไม่ทำอย่างนี้สิลาลาดอ๋อพักก่อน พักก่อน พักก่อน นึกว่าจะออกประมาณ สองพัน กว่าเนี่ย ต่ำมากนะเนี่ยลาลาดครับ เอาวะ เอาวะโยนต่อครับ เอาพักแล้วโยนต่อ โยนไป โยนหนึ่งไป โอ้โห ต่ำมากมึง ลาลาดไม่ ไม่ ไม่น่าเชื่อว่าจะออกพันกว่า ลาลาด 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 ช่วยกันโยนครับ คนในเซิร์ฟ โยนเข้าไป โยนหนึ่งเข้าไป เนี่ย ตอนนี้มีคนโยนสี่สิบแล้วผมว่า โอ้โห สี่ร้อยผมว่า No. ต่ำมากครับ พันห้าลาลาด เริ่มแล้วครับ สองห้าเจ็ดศูนย์ อีกหน่อย โอเค ผมโยนก่อน สามสิบ โยนหนึ่งไปครับวิเอรี่ โยนหนึ่งไป วิเอรี่ โยนหนึ่งโยนหนึ่ง สองพันแล้วเอ้ยโอ้โหผม ผมเอาอีกสามสิบต่อเลยดีกว่าครับเพราะมันเหลือหลักพันแล้วอะ ถ้าต่ำกว่า สองพัน อย่างเงี้ยผมจะโยนรัวๆเลยนะ วิเอรี่วิเอรี่ หกพันแปดแล้วว่ะต่ำมากครับตอนนี้ โอ้โหแย่งกันโยนครับตอนนี้ โอ้โหดูดูเสียงเมาส์เสียงเมาส์ วิลลี่โอ้โหหลักร้อยว่ะ มีคนโยนสี่ร้อยละ
Nope.
ไม่ทันละ ถ้าเกิดมันต่ำๆอย่างเงี้ยมันมีคนจ้องอยู่แล้วไง ต่ำกว่า สามพัน แล้วครับใกล้ละใกล้ละอีกนิดนึง สักสองแปด สองแปด สองแปดเดี๋ยวผมโยนเลย มันต้องมีคนรอสี่สิบแน่ๆครับ เอาวะ อีกหน่อยนึง อีกหน่อย นิดนึง มา เดซายี่กันครับ โยนไป ถ้าเกิดผมโยนห้าสิบนี่มันก็น่าจะออกแล้วนะแต่ไม่ได้หมายความว่าผมจะได้นะ แต่มันน่าจะออกแล้วห้าสิบเนี่ย เดซายี่ เซยี่ ยี่ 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 เดซายี่ เดซายี่ เฮ้ยจะต่ำอีกแล้วโอ้ย เสียดโอ้โหป๊อกบาร์บวกสอง เอ็ก ไอ สามตัววัตเทนสามตัว เอาวะ เอาวะ ห้าพันแปด แล้วครับ โอ้โหมีคนลงรัวรัวรัวครับสำหรับป๊อกบาร์ตัวนี้ครับ ผมว่าแม่งใกล้ออกแล้วแหละ เพราะว่ามันมันเกินโอ้โหสี่แปดแล้วว่ะมีคนกดสี่ร้อยว่ะมีคนกดสี่ร้อยว่ะ เอาวะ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 วะ ได้ป๊อกบาร์มาตัวหนึ่งก็คุ้มแล้วครับ speed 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 ครับ เอาวะเอาวะเอาวะ สี่สี่พันแล้วครับ เนี่ยก็ต้องมีคนกดสี่ร้อยรัวๆครับ เอาวะความเร็วครับความเร็วในการโยนหนึ่งครับ ความเร็วในการโยนหนึ่ง ความเร็วในการโยนหนึ่ง โยนหนึ่งไว้โอ้ยสามพันต่ำมากต่ำมากสามพันต่ำมาก มัวซัวละมัวซัวละ โอ้โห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 ตัวนี้นี่มัน เนี่ยนักลงนักลงทุนแม่งรอตัวอย่างนี้เว้ย ตัวแพงๆเลยต่ำมากๆอย่างเงี้ยอยู่ที่ดวงเว้ย โอ้โหนิ้วนิ้วจะเป็นตะคริวนิ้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 วจะเป็นตะคริวนิ้วนิ้วนิ้ว
Nope.
นี่ไงกูว่าแล้ว ฮ่าเสียดายว่ะ พอมันต่ำมากๆอย่างเงี้ยนะ สมมติว่าเหลือมันพันแปดอย่างเงี้ยโยนสี่ร้อยเข้าไปโอกาสได้ก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะ แต่แม่งเหลือสองพันเจ็ดร้อยแล้วว่ะสองพันห้าร้อยแล้วกันสองพันห้าร้อยผมก็นำแล้วเอาสี่ว่ะสี่ว่ะสามว่ะสองพันสามสองสาม นำนำก็นำก็นำก็นำความเร็วความไวของปีศาจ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 โอ้โหเหลืออย่างงี้มันมีคนมีคนกดสี่ร้อยแน่เลยมีคนกดสี่ร้อยแน่เลยมีคนกดสี่ร้อยไม่มีคนกดสี่ร้อยยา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  เป่าเลต้าไปเป่าเลต้าไป ตัวที่เขาไม่ค่อยแย่งกันอ่ะกูกดหมดอะ
Nope.
หมดแล้วครับ รางวัลที่ได้รับวันนี้ การ์ดสามสิบ สามสิบ สามสิบบวกสองแมนยู legend อะไรด้วยเนี่ย การ์ดเยอะนะ คัดนักเตะ อี ซี อันนี้กระจอกมากครับผมลองไปเปิดมาแล้ว แล้วก็โอเว่น legend แค่นี้ก็โอเคแล้วนะไปเช็คราคามาแล้วครับประมาณสี่ร้อยหกสิบล้านครับ แล้วก็รวมการ์ดนู่นนี่นั่นน่าจะเปิดได้ตัว ก็แล้วก็เอาไปขายได้อะไรอย่างงี้ก็น่าจะโอเคเอ้ยทำไมวันนี้กูได้การ์ดเยอะมากเลยวะ การ์ดเยอะมากครับวันนี้ผมเนี่ย โอเคถือว่าน่าพอใจในระดับหนึ่งครับ สำหรับการสอยครั้งนี้ครับโอเคสำหรับการสอยครั้งนี้ฝากไว้เท่านี้ครับแล้วก็ใครไปสอยได้อะไรกันมาบ้างครับมาเม้นใต้คลิปได้ครับ โอเคไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับ เจอกัน ครับ